วันนี้ก็จะมาถ่ายงานเป็นงานประชาสัมพันธ์ งานบุญงานกฐินของวัดบ้านหัวหนองนะครับ ก็มีโอกาสมาอันนี้เป็น ทำบุญกันนะครับ เป็นการทำวิดีโอโปรโมทให้กับทางพระอาจารย์ท่าน อันนี้ทำด้วยใจไม่ได้ มีสิ่งตอบแทนใด ๆ นะครับ เหมือนจะโปรโมทช่วยท่านพระอาจารย์ด้วยท่านจะสร้างโบสถ์นะครับ ตอนนี้พระอุโบสถของท่านพระอาจารย์ที่ร่วมกันสร้างกับญาติโยมก็ เสร็จไปแล้วน่าจะประมาณ 50-60% นะครับ ประเมินด้วยสายตานะครับ ก็พระอาจารย์ท่านก็อยากจะเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนามาร่วมกันทำบุญสร้างพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีงานกฐินขึ้นในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 นี้ที่วัดบ้านหัวหนองนะครับตำบลชีลองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ผมใครที่ อยู่แถวๆนี้อยากจะร่วมทำบุญกับท่านพระอาจารย์ในการสร้างพระอุโบสถก็ กราบเรียนเชิญได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายส่วนนะครับที่ ต้องการ ปัจจัยในการมาบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสิมนะครับ ก็เป็นเหมือนอุโบสถสมัยก่อน อันนี้เป็นเกร็ดความรู้แล้วกันนะครับ สมัยก่อนสิมเนี่ย เขาสร้างขึ้นมาเพื่อทำการเก็บพวกพระไตรปิฎกเก็บพวกหนังสือ เก็บพวกที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าสมัยก่อนนะพวกกระดงกระดาษหายากเขาเลยบันทึกไว้ในใบลาน แล้วพอเอามาไว้บนบกเนี่ยปลวกมันเยอะเขาก็เลยสร้างสิมไว้เป็นที่เก็บ พวกพระไตรปิฎกหรือ มนต์พิธีอะไรต่างๆเงี้ยไปเก็บไว้ในสิมนะครับ หรือทางภาคกลางเนี่ยเขาจะเรียกว่าหอไตรเนาะหอไตรที่อยู่ในน้ำนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ทำสังฆกรรมนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่บนบกเนี่ยเราจะต้องฝังลูกนิมิตเพื่อบ่งบอก บอกพื้นที่สังฆาวาส เวลาทำสังฆกรรมก็ต้องทำในพระอุโบสถ แต่ว่าในสิมเนี่ยสามารถทำได้เลยไม่ต้องมีลูกนิมิตเพื่อบ่งบอกสังฆาวาสเพราะว่าอยู่ในน้ำอยู่แล้วใช้น้ำเป็นเขตทำเป็นเขตบอกว่าเป็นเขตโซนนี้เป็นสังฆาวาสนะอะไรเงี้ยครับก็จะ สิมก็เลยมีความสำคัญกับ วัดไทยมานานนะครับมีแทบจะทุกภาคไม่ว่าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้รวมๆแล้วก็จะเรียกว่าสิมหรือหอไตรนั่นเองนะครับเป็นที่เก็บพระไตรปิฎกแล้วก็เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระภิกษุตอนนี้ก็ดินสไลด์ลงมาจะแบบ อย่างที่เห็นนะครับดินสไลด์ลงมาเนี่ยน้ำก็จะตื้นเขินพระอาจารย์ท่านก็อยากบูรณะปฏิสังขรณ์เพื่อจะเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูกันเพราะเดี๋ยวนี้หายากแล้วสิมที่อยู่กลางน้ำนะครับอันนี้เป็นรูปแบบแบบเก่าๆนะครับถ้าไป บางที่บางวัด ก็จะทำวิจิตรพิสดารสวยกว่านี้แต่จุดใหญ่ใจความประโยชน์ของเขาก็คือการเก็บพวกพระไตรปิฎกแล้วก็เป็นที่ทำสังฆกรรมนั่นเองนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ลานอเนกประสงค์นะครับที่พระอาจารย์ก็ซื้อเพิ่มไว้นะครับวัดมีที่จอดรถมีที่ประกอบ กิจกรรมต่างๆของชุมชนของชาวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นงานมหรสพสมโภชอะไรเงี้ยถ้ามีพื้นที่เยอะก็จะดีมีที่จอดรถก็ยังต้องการ แรงศรัทธาจากญาติโยมอีกพอสมควรนะครับท่านก็บอกว่าไม่รีบไปเรื่อยๆ